โอ้โห
โอ้
โอ้โห
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวรดร
สวัสดีครับ
สกุลปากชื่อเล่นชื่อมินตันอายุ 12 ปีมาจากโรงเรียนสารสาสน์วิทยาลมเกล้าครับ
โอ้โหทำไมสูงเร็วจังเลยอะลูกเอ้ย
โอ้โห โอ้โห
สูงเท่าไหร่เนี่ยลูก
161ครับ
161
รวมจุกไหมฮะ
ไม่รวมครับ
<laughs> ชื่อเล่นเมื่อกี้ได้ยินว่าชื่อมินตันเหรอลูก
ใช่ครับ
ทำไมถึงชื่อมินตันน่ะ
เล่นแบดครับพ่อตั้งชื่อว่ามินตันครับพ่อเล่นแบดแล้วพ่อตั้งชื่อมินตัน
มีพี่ชื่อแบทไหมลูก
มีน้องครับ
น้องชื่อ
น้องชื่อมินนี่ครับ
อ๋
อ๋อ
อ๋อมิ
เอ้ยแต่ถือว่าสร้างสรรค์นะเพราะเราได้ยินบ่อยๆก็จะเป็นแบท
อมินตันมินนี่ ครับ
น้องแบด
ใช่ไหม
อืม
พ่อเบี่ยงมามินตันเริ่มเล่นแบดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
เริ่มเล่นตั้งแต่อายุ5 ขวบครับ
โอ้โห
ครับ
ใครแนะนำฮะหรือว่าเราชอบได้ยังไงลูก
ตอน3-4 ขวบครับพ่อพาไปสนามแบดครับแล้วก็เห็นพี่ๆเขาซ้อมครับเลยติดใจก็อยากซ้อมด้วยครับ
เห็นแล้วอยากเล่นเลย
เหรอ
ครับ
มีไปแข่งแล้วได้ รางวัลอะไรมาบ้างยังลูก
มีเยอะครับ
อันนั้นน่ะนะ
นั่น
ยกตัวอย่างสักหน่อยสิเป็น
รางวัลที่ภูมิใจอ่ะ
ก็ถ้วยพระราชทานครับที่หนึ่ง
ว้าว รางวัลชนะเลิศเหรอลูกเหรอ
ใช่ครับ
ระดับอายุเท่าไหร่ลูกตอนนั้น
ตอนนั้น8 ขวบครับได้8 ขวบ
โอ้โห
ประเภทอะไรครับ
ชายเดี่ยวครับรุ่นอายุไม่เกิน9 ปี
เฮ้ย
แม่
ครับ
ดีกรีฮะดีตอนนี้ดีกรีระดับไหนแล้วครับ
อยู่มือวางอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ
หา
มือวางอันดับหนึ่งครับ
โอ้ยลูก
ครับ
นี่เรากำลังคุยกับมือวางอันดับหนึ่ง
เดี๋ยว อายุ
13ครับไม่เกิน13
โอ้โห
ครับ
อะไรทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้อะ
คุณพ่อครับคุณพ่อสอนตั้งแต่เด็กครับ
คุณพ่อเป็นนักกีฬาแบดมินตันด้วย
เป็นนักกีฬาเก่าครับ
เคยมีไหมแบบไม่เอาลูกไม่เล่นแล้ว
มีครับมี
ตอนนั้นรู้สึกยังไงลูก
อยากเลิกครับอยากเลิก
เพราะอะไรครับ
มันทำทุกวันจนมันไม่ไหวแล้วจริงๆครับ
อ่าใช่ใช่เลย
แล้วก็ คิดกับตัวเองว่าทำทุกวันมันก็ได้ผลดีกับตัวเองก็เลยทำมาต่อครับ
อื
เดี๋ยวนะครับว่าทำทุกวันเนี่ยนั่นหมายว่าแสดงว่ามินตันต้องซ้อมถูกไหมฮะ
ม
ซ้อมทุกวันครับ
วันหนึ่งซ้อมทุกวันวันละกี่ชั่วโมง
4 ชั่วโมงครับ
4 ชั่วโมง
ครับ
เป้าหมายของเราในอนาคตคืออะไรลูก
ผมตั้งไว้ทีละเป้าหมายครับติดทีมชาติก่อนแล้วค่อยไประดับโลกครับ
โอ้โห
ดูเสียงเขาดิ
ส่งใจไปให้เลยนะเดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูฝีมือแบดมินตันมือวางอันดับหนึ่งนะแต่ก่อนจะโชว์ฝีมือความฝันที่มินตันมาวันนี้คืออะไรลูก
อยากได้แป้นบาสครับ
เดี๋ยว
จะไปทิศนั้นแล้วนะ
เอาไปเล่นกับน้องครับ
เหรอคะ
แปนบานนะ
ทำไมอ่ะอยากฉีกไปทางบาส
ไม่ค่ะครับอยากเล่นได้หลายๆกีฬาครับ
อ๋อ
แต่กะว่าจะเอาดีทางนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค พร้อมโชว์ความสามารถยังลูก
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับ
โอ้ยทรงดีจังเลยอ่ะทรงดีมาก
มินตันสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
ตัวสูงอ่ะ อยากสูงเท่าไหร่ลูก
เท่
100เกิน180ครับ
320โอเคไหม
อันนั้นก็ไม่ไหวครับ
อยากแย่ให้มินตันยิ้มไง นี่ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
น่ารัก
มินตัน กรรมการเราสองคนเนี่ยเป็นคนที่เรียกรอยยิ้มคนได้เยอะมาก
ครับ
ระหว่างพี่ป๋องกับพี่หอย เรากังวลใครจะทำให้เราเผลอหลุดยิ้มที่สุด
พี่หอยครับ
พี่หอยใช่ไหม
ยักคิ้วยักคิ้ว
มียักคิ้วด้วย
ยาคิวด้วยยาคิวด้วย
ตัวจริงกับในทีวีต่างกันไหมลูกพี่ป๋องพี่หอย
ต่างครับ
ในทีวีเป็นไงลูก
ดูก็ดูดีครับ
แล้วตัวอ๋อ
เอ้ย เรื่องราวมันจบลงตรงนี้
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
เข้าภารกิจเลยดีกว่าเพราะถ้าขยายความมันเจ็บนะพี่
ไม่ใช่แล้ว อะ
มันจะยิ่งหนักไป
อะไรนะ
ถ้าขยายความจะเจ็บ
กว่าเดิม
คำว่าก็เจ็บเจ็บ
แต่เราก็มีจุกเหมือนกัน3คนนะครับ
นี่ไงมีส่วนร่วมเหมือนกันนี่คือไม่ได้ตัดผมใช่ไหมลูก
ไม่ได้ตัดครับ
ไม่ได้ตัดผมเพราะว่าช่วงนี้ก็คือ
โควิดก็ไว้ยาวครับ
เว้นระยะไว้ก่อนเว้นระยะไปก่อนเข้าภารกิจเลยแล้วกัน
จ้า
ค่ะ
ทีมงานครับพี่ซุปขออุปกรณ์ครับ
โอ้โห
ฮะ
มันได้เหรอ
ท่านผู้การครับ
ครับ
ผมจะท้าอะไรครับ
ตีเสาให้ล้ม
ตีเสาให้ล้มจำชื่อไว้นะลูกนี่คือพี่ป๋องจำไว้นะในคนนี้คือพี่ป๋อง
ง่ายไปแต่มาถูกทาง
ตีเสาให้ล้มนี่ง่ายไป
ง่ายไปแต่มาเกือบถูกทางแล้ว
ครับ จริงๆต้อง
ยังไง
ตีเสาให้ล้มและให้ลูกปิงปองอยู่ที่เดิม
คนนี้คือพี่หอยลูกคนนี้คือพี่หอยเมื่อสักครู่คือพี่ป๋องจำไว้นะลูกนะผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราที่น่านับถือมีใครบ้างมีพี่ป๋องมีพี่หอยสองคนนี้นะลูกนะ
พอแล้ว
เข้าสู่โจทย์ลูกโจทย์จริงๆก็คือว่าให้น้องตบครับให้ลูก
ครับ
badminton เนี่ยไปโดนลูกปิงปอง โดนเสาไม่นับ ผมให้เวลาน้อง20วินาทีครับ
โห
ยาก
ตบกี่ครั้งก็ได้มินตันลูกเดี๋ยวจะให้เวลาหนู20วินาทีหนูจะตบกี่ครั้งก็ได้
ครับ
ตบ5ครั้ง10ครั้ง700,000ครั้ง3ล้านครั้งแล้วแต่หนูเลยในเวลา20วินาที
ไม่ตบได้ไหม
ไม่ตบแล้วยังไงพี่
แล้วให้ลูกมันหล่นไป
เดี๋ยวผมมีคนมาช่วยส่ง
จ้า
เดี๋ยวจะเชิญคุณพ่อน้องมินตันขึ้นมาคุณพ่อครับเชิญครับ คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณพ่อคอยส่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อ
ครับ
คุณพ่อส่งด้วยการโยนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
พ่อครับคุณพ่อสอนน้องมาตั้งแต่อายุ
จริงๆน้องอ่ะเริ่มตีแบดได้ตั้งแต่ขวบ8 เดือนแล้ว
ขวบ8 เดือน
โอ้โห
ใช่ครับคือเหมือนกับเขาก็ตามผมอะครับผมก็อย่างที่บอกก็เป็นนักกีฬาแบด
เลยโอ้โห ครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของสโมสรเองด้วยเพราะฉะนั้น
ครับครับ
ทุกๆครั้งเวลาเราไปสนามก็ต้องพาลูกไป
ครับมินตันพร้อมนะลูก
พร้อมครับ
มินตันบอกพ่อได้ใช้พ่อโยนตรงไหน
อยู่ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่คุณพ่อเตรียมลูกอยู่ครับ
คุณพ่อจะขโมยลูกกลับบ้านเหรอนะ
เตรียมลูกฮะ
โอ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เวลา20วินาทีนะครับ คือการจะตบให้โดนลูกปิงปองนี่ต้องแม่นมากนะครับ
แม่นมาก
ต้องแม่นมาก พ่อพร้อมนะครับ
ครับ
มินตันพร้อมนะลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ไปครับ
อืม เอ้ย
วิเชียว
เอ้ย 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 โอ้ งามมากงามมาก
โอ้โห
สุดยอด
ขอบคุณคุณพ่อนะครับขอบคุณมากครับพ่อ
ครับครับ
ครับคุณพ่อครับ
ครับ ใส่แมสเลยลูกแล้วเดี๋ยวไปยืนข้างพี่ป๋อง
สวัสดีครับลูก
ท่านคณะกรรมการครับ เรามีโจทย์ใหญ่ท้าทายน้องมินตันซึ่งโจทย์ที่เราท้าทายน้องเนี่ยต้องไปท้าทายที่สนามแบดมินตันครับ
ครับ
ทีมงานครับขอชมภาพครับ เราไปกันที่สนามแบดมินตัน SCG Badminton Academy ครับสนามสวยงามมากครับขอบคุณมากนะครับเอื้อเฟื้อการถ่ายทำครั้งนี้ครับ มาแล้วครับมินตันครับ
รูปร่างก็ดีดี
ต้องมัดผมก่อนนะลูกนะไม่งั้นมันรบกวนนะนี่อบอุ่นร่างกายครับเหงื่อออกเลยครับ และตอนนี้ครับท่านกรรมการครับ เรามีกล่องสุ่ม
โอ้ยวัยรุ่น
กล่องสุ่มมี3กล่อง
ทันสมัยด้วย
ในเนี้ยมีเรื่องตื่นเต้นรอคอยน้องมินตันอยู่ เรามาดูกันว่ากล่องสุ่มหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3จะมีอะไรอยู่ข้างใน ชมต่อครับ
เบอร์หนึ่งครับ
มินตันเลขเบอร์1ครับ
หนึ่งมานำโชคครับ
นี่เลขนำโชค
มั่นใจครับ
เบอร์2ขยับกล่องเบอร์2ขยับครับ
เบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
น้องยืนยันเบอร์1ครับ
ยิ่งเห็นขยับยิ่งน่ากลัว
เบอร์สองครับเบอร์สอง
เปลี่ยนเป็นเบอร์2ครับ
เอ้ย
เบอร์2ขยับไงเบอร์2ขยับครับ และเบอร์2คือ
โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้
มาลองกองแกงอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครเห็นเหมือนผมไหม
เห็นค่ะ หน้าของน้อง
มินตัน เราไม่เก็บอาการเลย ไม่เก็บอาการเลย
คำว่าโถออกมาดังมากเลย
คือแบบ มินตันเอาจริงๆลูกเอาจริงนะความรู้สึกตอนนั้นพอเปิดไปเป็นพี่หอยลูกเรารู้สึกไงลูก
ดีใจนิดนึงครับ
นั่นคือสีหน้าคนดีใจ
นี่ ดีใจนิดนึง
พี่เด็กคนนี้เป็นเด็กที่น่ารัก
คอเท คอเทไปข้างอ่ะ
เขาให้
เป็นเด็กน่ารักพี่ กริยาเขาเนี่ยนี่คือกริยาดีใจ
ครับผม
นะครับ
ถ้าเกิดพี่ซุปเขาให้โจทย์ให้มาเล่นข้างเราล่ะลูก
นี่คือให้เรื่องมาอยู่ฝั่งเราครับ
อยู่ฝั่งเรา
นี่คือเรื่องให้อยู่ฝั่งเราครับ
ใช่
ผมพูดไม่ดีผมพูดไม่ชัดครับไอ้กล่องสุ่มที่ว่านี่ครับพอเรื่องแล้วต้องอยู่ฝั่งเรา สีหน้าของน้องถึงเป็นอย่างนั้นโอ้ท่านผู้ชมครับผมอธิบายโจทย์ไม่ดีครับคือกล่องสุ่มเนี่ยครับถ้าหากว่าเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเจอใครคนนั้นจะอยู่ทีมเดียวกับเรา นี่คือเป็นแบบนี้ มินตันเลือกเบอร์2เปิดมาเจอพี่หอยความรู้สึกในใจคือแบบ คือที่สุดในชีวิตแล้วล่ะ
ตื้นตัน
คือ1ไม่รู้1กับ3จะเป็นใครแต่เขาจะอยู่ทีมเดียวกัน ชมต่อนะครับ
และคู่แข่งของมินตันและพี่หอย ก็คือ
พี่บาสและพี่ปอป้อครับ นี่คือตำนานแบดมินตันไทยนะครับ
นี่ครับ
มาด้วยเหรอ
บาสเดชาพล หัววรานุเคราะห์ และปอป้อซับซีรีแต่รัตนชัย คือสองนักแบดมินตันทีมชาติไทยในประเภทคู่ผสม ที่มีดีกรีเป็นถึงคู่มือวางอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบัน รวมถึงเป็นแชมป์โลกแบดมินตันประเภทคู่ผสมในปีล่าสุด ซึ่งทั้งคู่ถือเป็นความภาคภูมิใจของแฟนกีฬาชาวไทยทั่วประเทศเลยทีเดียวครับ
โอ้โห
ผมต้องอธิบายก่อนนะครับนี่คือที่สุด เท่าที่บ้านเราเคยมีครับนี่คือประวัติศาสตร์เลยครับ
จริง
ปีที่ผ่านมาครับแชมป์8ทัวร์นาเมนต์
ครับ
แล้วมีติดกันได้5ทัวร์นาเมนต์
ใช่
นี่เราไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับ
ครับ
มินตันนี่ไม่รู้จะอธิบายไงนี่คือเขาโชคดีมากนะ เขาโชคดีมากที่ได้มาเจอพี่เขาในสนามท่านผู้การครับกติกากำหนดไว้ว่าถ้าน้องเลือกใครน้องต้องอยู่กับคนนั้นแล้วก็แข่งกับอีก2คนซึ่งดูดีกรีนะครับ ผมไม่อยากให้2คนนี้เสียชื่อ เพราะว่าพี่หอยเนี่ยเขาไม่ธรรมดาไงเอานึกภาพเกิดพี่หอยเขา top form แล้วจับคู่กับน้องมินตันชนะพี่บาสพี่ปอป้อ
จบเลยนะ
พี่เขาจะยังไงต่อ
มันคงไม่มีวันนั้นหรอกมั้งครับ
คือเราต้องกันไว้ก่อนคือเราต้องกันไว้เรากลัวพี่บาสพี่ปอป้อจะอายเราก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเราอย่าไปทรงนี้เลยถ้าเกิดพี่หอยคู่กับน้อง เราน่าจะ ทำรายการลำบาก
คือถ้าพี่เขาชนะเขาก็อายค่ะ จริง
เราก็เลยจับคู่ใหม่มีการเป่ายิงชุบนอกรอบสรุปเดี๋ยวเปลี่ยนคู่ฮะเป็นพี่บาสคู่กับน้องมินตัน พี่หอยไปคู่กับน้องปอป้อ
สงสารปอป้อ
ซึ่งตรงนี้ครับกล้องไหนดีครับกล้อง ปอป้อครับนี่คือโอกาสสำคัญในชีวิตที่ปอป้อจะได้มีโอกาสได้ยืนเคียงคู่กับพี่หอยจำวันนี้ไว้นะครับปอป้อจำวันนี้ไว้ พี่ครับผมพูดส่งให้แล้ว
อะไรนะ
ผมพูดส่งให้แล้ว
คุณกำลังขยี้
ไม่พี่ผมพูดส่งให้พี่แล้วทั้งโลกจะได้เห็นลีลาพี่ นี่คู่แข่งกันนะครับ มินตันกับพี่บาส
ค่ะ
ปอป้อกับพี่หอยนะเดี๋ยวเกมเราจะแข่งใครได้5แต้มก่อนชนะ ต่อเลยครับ
นี่คือตีกับแชมป์โลกนี่พี่หอยนะ
ครับ
บุญวาสนาเราเนี่ย
เรา เยาวชนอยู่แล้ว
นี่ครับเป็นคู่ใหม่ครับคู่ผสมเราครับ5 แต้มครับใครได้5 แต้มกว่าชนะครับนี่วอร์มครับ
ใครเลือกกางเกงให้เขาอะครับ
เข้า เล่นได้
เริ่มครับนี่ผมคอยเชียร์พี่หอยผมนะเนี่ย
คุณหอยคุณทำอะไรครับ
นั่นเลยดิฮะ
ยืนเป็นภาระ
เฮ้ยพี่หอยเก่งอ่ะ เฮ้ยพี่หอย
คุณเอา รองเท้าแตะมาวางก็ได้ครับ
เฮ้ยพี่หอยไม่ธรรมดาว่ะ เฮ้ยพี่หอยไม่ธรรมดาจริง
คุณหอยคุณเอาเถอะ
นี่โอ้ยได้พี่หอยได้ เอาละครับมาแล้วอุ้ยมินตันสวยมาก โอ้มินตันร้ายมาก พี่หอยอุ้ย
โอ้
นี่แน่เอ้ยพี่หอยได้อ่ะ
เฮ้ยไม่เบาไม่เบาโอ้ ไปขวางเขาไง
เฮ้ยแต่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเค
เฮ้ยแต่ใช้ได้นะ
เฮ้ยพอได้อะทรงได้ฮะ
ฟอร์มดีฟอร์มดีฟอร์มดี
เฮ้ยแต่ก็สูสี
1
เฮ้ยเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่าเฮ้ยเขา
0 เฮ้ย
ไม่
ได้นะ
เขาได้นะโอเค
ธรรมดานะ
เฮ้ย
นะ
ไหวอยู่
เขาได้นะ
ทำไมทั้งทีมงานรู้ว่าผมเป็นแชมป์เยาวชน
พี่ใช้ผมย้อนกลับไปเทปที่แล้วที่พี่กับพี่หอย
แบดมินตัน
พี่ป๋องคู่กันไหมครับ
ไม่ให้ดู
ไม่ต้องนะ
อันนั้นยังไม่ top form วันนี้ top form
วันนี้ top form วันนี้ top form
วันนี้ top form มาก
ท่านผู้ชมทางบ้านครับฝากเอาใจเชียร์น้องมินตันกับพี่หอยผมด้วยนะครับ
ครับ
นี่คือจังหวะแจ้งเกิดเลยพี่ตอนนี้เขานำ1
แจ้งเกิด
แต้ม ชมต่อครับใครจะได้5 แต้มก่อนครับ เริ่มแต้มที่2ครับใครจะได้แต้มนี้ครับ เฮ้ยพี่หอยดีอ่ะ
เฮ้ยใช้ได้
เอ้ยพี่หอยดีอ่ะ
เฮ้ยช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยเฮ้ยมีช่วยหน่อยด้วยเหรอ
เอาเลยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยพี่หอยดีอ่ะ
เฮ้ย
ไปแล้วครับโอ้หลอกครับโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
เกือบแล้วอะ
คุณหอยคุณทำได้ดี
โอ้ย
โอ้โห
สวยมาก
เอ้า
อ้าว
ปอป้าตบแต่มินตันรับเฉยครับ
0
เดี๋ยวขอชมภาพช้าครับพี่ปอป้าตบดีด้วยครับ
อ้าว
อ๋อเข้าใจละ จังหวะพี่หอยเผลอนิดนึงใช่ไหมพี่
เผลอฮะเผลอ
เผลอนิดนึงนี่จังหวะเมื่อสักครู่คือพี่เขาตบมาแล้วเจตนาของมินตันคือไงลูก
อยากให้พี่หอยรับครับ แต่ มันไม่ทันครับเลย เอาให้พี่หอยตายเลยดีกว่า
อ๋อ
อ้าวให้พี่หอยตายซะแล้ว
ที่ว่าพี่บ่ายฟังเจตนาเขาคือเขาอยากให้พี่หอยรับเพื่อจะได้เล่นกันสนุกสนุกแต่พี่หอยรับไม่ได้
ผมไม่สนุกฮะผมไม่สนุกผมจริงจังมาก
เฮ้ยพี่จากใจผมเลยนะพี่ดีมากนะ
ทรงผมดีมาก
เก่ง
พี่ดีมากเลยทรงพี่ดี
วันนี้
top form
มากเลย
ผมเล่นให้เกียรติกับแชมป์โลกทั้งคู่
ใช่พี่เป็นในนามรายการไง
ครับ
ตอนนี้เขานำเรา 2-0 ชมต่อครับ
ครับ
โอ้โหโต้กันไวมาก โอ้โห
อ้าว
นี่ไง
เปลี่ยนทรง
ตีไข่แตก
ได้มา1 แต้มนะครับ
1 2
โอ้ยมินตันดีครับ
เฮ้ยคุณไปอยู่ข้างหลังเหรอ
โอ้ยพี่หอยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
โดนเน็ตอ่ะ
เมื่อกี้ตีโดนเน็ตป่ะ
โดนเหมือนโดนเน็ตอ่ะ
ไม่รู้
2 เท่า
เมื่อกี้ตีโดนเน็ตนะ
สองเท่าเหรอ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย ได้เว้ย
พี่
อะไรนะ
ผมเห็นเน็ตสั่น
ใช่
ไม่โดน
อุ้ยตาแข็ง
ผมหายใจปุ๊บแล้วเน็ตมันสั่น
มันโดนเน็ตไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้โดนเน็ตไหมลูก
ไม่ฟาว
ไม่โดนครับไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดน
โอ
ไม่โด้น
ความจริงมันก็โดนนะผม
คือแมตช์มิตรภาพเรา
มิตรภาพ
อารมณ์มารวยอารมณ์มารวย
หยวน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 
อารมณ์มารวยมันโดนไปนิดนึง
จะได้สนุกจะได้สนุก
โดนนิดนึง 2-2 2-2 ชมต่อครับ
2-2 ฮะ
ปล่อย
นี่มีปล่อยด้วยนะ
ปล่อย
โอ้มาอยู่หลังเลยนะโอ
โอ้โหพี่หอยดีอ่ะ
้
ปล่อย
เฮ้ยตีคน
โอ้
นี่
เดียวเลยอ่ะ
โอ้โหมีโยกมีโยก
ปล่อย
โอ้โหเขานี่
เฮ้ยไม่อยากให้น้องตีเลยเหรอ
ยังไม่ชวนพี่หอยอย่างเดียวเลยอ่ะ ไปแล้วครับ โอ้นี่หลอกครับ โอ้นี่เฉือนได้โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย ลูกเขาหัก
โอเค
สวยมาก
นี่เล่นพาเนี่ย
เปลี่ยนส่ง 3-2
ตอนนี้
รับอ่ะ
พี่บาสกับน้องมินตันนำ 3-2 ครับ โอ้พี่หอยสวยอ่ะออกเหรอพี่ผมอุตส่าห์ชม
ตกใจหมดเลย
4-2 ลูกนี้มันรับยากพี่มันรับยาก
รับยากนะ
ออกไป
รับยากรับยากเขาเสิร์ฟลูกไซส์พี่
ตะกี้ โอเคมา
อีกแต้มเดียวเกมครับ ตรงนี้มาจี้มินตันเลยครับ
นี่อ่ะ
เฮ้ยสวยมากสวยมาก
ร้อยเรียบร้อย
5นะครับ จบเกมครับ
โหสุดยอดสุดยอดมากครับสุดยอดมากครับ
แมตช์มิตรภาพครับ มินตันกับพี่บาสชนะครับ
เก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่
ดูกรรมการ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณกรรมการ
ยิ้มใหญ่เลย
โอ้กรรมการยิ้มหวาน
ด้วยนะครับขอบคุณกรรมการ
โอ้โห
เนี่ยเลยอ่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าฝีมือดีจริงๆ
ต้องขอบคุณมากนะครับพี่บาสและพี่ปอป้อนะครับ
โอ้สุดยอด
ที่ผ่านมาพี่บาสพี่ปอป้อเนี่ยสร้างความสุขความภูมิใจกับพวกเราชาวไทยมาโดยตลอดนะครับพวกเราขอบคุณจริงๆแล้วก็ จะเป็นกำลังใจให้กับบาสและปอป้อตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับบาสปอป้อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ลูกที่กลางเวทีนะครับ มินตันลูกวันนั้น เกรงพี่บาสพี่ปอป้อไหม
เก่งมากครับ
ถ้ามีโอกาสได้พูดกับพี่เขาอีกครั้งหนึ่งลูกตรงนี้จังหวะนี้นะเดี๋ยวจะบอกอะไรพี่บาสพี่ปอป้อลูกพูดผ่านกล้องนี่เลยลูก
ก็แมตช์นั้นเป็นแมตช์ที่ประทับใจมากครับก็ขอบคุณที่มาร่วมในวันนั้นครับก็จะไม่มีวันลืมครับก็ขอบคุณครับ
ผมเชื่อว่าจะเป็นแมตช์แห่งความทรงจำนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่บาสพี่ปอป้อครับท่านคณะกรรมการครับ วันนี้เราได้รู้จักกับเด็กอีกหนึ่งคนที่เป็นอนาคตวงการแบดมินตันไทยครับทั้งสามท่านรู้สึกยังไงกับน้องมินตันครับ
คือต้องขอบคุณคุณพ่อนะที่ฟูมฟักหนูมาได้อย่างดีเลยคือมันต้องอดทนน่ะชัดเจนในเป้าหมายว่าเราจะไปไหนไปทำเพื่ออะไรใช่ไหมแล้วระหว่างทางแรงกดดันมันจะมามากขึ้นมากขึ้นมีคำหนึ่งตอนพี่ต๋องมาออกรายการพี่ต๋องสิทธิ์ฉ่อยอันนั้นท่านเป็นนักกีฬาสนุกเกอร์ พูดไปคำหนึ่งครูชอบมากเลย คือใครทนเบื่อได้นานกว่ากันคนนั้นชนะ คือการทำตรงเนี้ยจะประสบความสำเร็จได้มันต้องอยู่กับความเบื่อนั่นแหละยิ่งเบื่อยิ่งเก่งยิ่งเบื่อยิ่งเก่งหามุมมองเราจะทำไงให้มันสนุก เวลามีความกดดันหามุมมองทำยังไงให้ฉันผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้นะฉะนั้นฝากอันนี้ไว้เพราะว่าเป้าหมายของหนูมันชัดลูกจะเป็นเป้าในระยะใกล้ระยะไกลขอเป็นแรงใจทุกระยะทางของหนูนะลูกนะขอบคุณมากๆครับ
ครับ
ทางคณะกรรมการครับที่มินตันมารายการวันนี้ครับความฝันอยากได้แป้นบาสครับไปเล่นกับน้องครับนี่คือความฝันของมินตันครับ
พวกเรา3คนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ครับ
มินตันลูก ผู้ใหญ่ King Power ทราบเรื่องราวความสามารถเรื่องราวชีวิตและความฝันของมินตันแล้วนะลูกท่านในรายการเตรียมสิ่งนี้กับมินตันครับมินตันเห็นไหมมองด้านนั้นลูกเอามือปิดตาไว้ก่อนครับ
ครับ
พี่ๆทีมงานครับขอความฝันของน้องมินตันจาก King Power ครับ มินตันพร้อมไหมลูก เอามือลงก่อนครับแล้วหันมามองได้แล้วครับ แป้นบาสครับ ลูกบาสครับ แล้วก็มีทุนการศึกษามอบให้กับมินตันด้วยนะลูกนะรวมมูลค่า
ครับ
20,000 บาทจาก King Power ครับ
ครับ
และพิเศษสุดๆอยู่ตรงนี้ครับนี่คือเสื้อ พร้อมลายเซ็นของพี่บาสและพี่ปอป้อลูกมาดูใกล้ๆครับ นี่คือตัวเดียวในโลกครับมันไม่ใช่แค่เสื้อหรอกครับแต่มันคือคำอวยพร คือพลังใจและคือแรงบันดาลใจที่ส่งต่อให้น้องมินตันจากพี่บาสและพี่ปอป้อนะลูกนี่คือความฝันที่มอบให้ลูกครับจาก King Power ครับ
ครับ
มินตันลูกในวันที่ทำความฝันได้สำเร็จ อยากพูดความรู้สึกตรงนี้กับใครที่สุดครับ
กับพ่อครับ
กับพ่อใช่ไหมลูกอยากจะบอกอะไรกับพ่อเชิญเลยครับ
ก็ขอบคุณนะครับที่ทำให้มีวันนี้ก็จะตั้งใจซ้อมครับตั้งใจเรียน จะไม่ทำตัวพิเรนพิเรนครับก็ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ทำตัวพี่เลน
ไม่มีอะไรจะจริงใจไปกว่านี้ละเดี๋ยว ยังไงลูกพี่เลนที่ว่าคือ
ทำดื้อครับดื้อ
ดื้อ อ๋อเข้าใจบาง
ตามวัยอ่ะ
ทีสนิทกันมากไงก็มีเผลอทำพี่เลนไปบ้างแต่คือพี่เลนได้บ้างเล็กน้อยแต่อย่ามากเกินไปนะครับว่าที่อนาคตวงการแบดมินตันไทยของเรานะครับน้องมินตันครับ
เด็กผู้ชาย ชัวร์ 100%
แต่ลูกเดี๋ยวแป้นบาสส่งให้นะลูก
แค่ชื่อก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วลูกเอ้ย
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆ เพราะเวลาเรามีไม่เยอะ แต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับ ทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆ ฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ